โอเคจ้ะสวัสดีลูกๆม.6 ทุกคนนะลูกนะ <coughs> คลิปนี้ก็ คงจะเป็นคลิปส่งท้ายที่ ท้ายที่สุดแล้วจริงๆเป็น ultimate คลิปจริงๆนะลูกนะ เพราะว่าคงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ครูจะได้มีโอกาส มาสอนพวกเรา เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ลูกทุกคนจะต้อง เดินออกจากโรงเรียนหอวังไปด้วยความภาคภูมิใจ ที่อย่างน้อยนะในระยะเวลา 6 ปีที่ลูกได้อยู่โรงเรียน ของเราอยู่ในสถาบันอันทรงเกียรติเป็นสถาบัน ของเจ้าของนายที่ท่านได้ ทรงสร้างเอาไว้เพื่ออนาคตของพวกเรา เด็กๆก็คงจะมีความพร้อมที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วก็เจริญเติบโตในภายภาคหน้านะลูกนะ คลิปเนี้ยจะเป็นคลิปที่ครูจะมาสรุปคำศัพท์ให้ แล้วก็จะมีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะ <coughs> ศัพท์ ที่ครูอยากจะสรุปให้เป็นศัพท์ที่มีในหนังสือ ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ เป็นศัพท์ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือทั้งนั้นเลยลูก เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ลูกต้องทำ นะ สิ่งที่ลูกต้องทำก็คือลูกไปท่อง นะ ลูกไปท่องมาให้ดี ไปท่องมา โอเคนะ <coughs> อ่ะ คำแรก break down แปลว่าอะไร break down ก็คือเสีย นะ break down แปลว่าเสีย ศัพท์เหล่านี้นะลูกนะ ลูกไปท่องมาให้ได้ จำให้ขึ้นใจ 2 break in ก็แปลว่าอะไรลูก แปลว่างัด งัดแงะ งัดแงะเพื่อขโมย broke I am so broke ในตัวนี้ก็แปลว่าจน หรือแปลว่าอะไรลูก แปลว่าถังแตก แปลว่าจน หรือแปลว่าถังแตก ต่อไป catastrophe ตรงนี้ก็เหมือนกับคำนี้ลูก disaster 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 แปลว่าอะไร disaster แปลว่าหายนะ หายนะ <coughs> เรามาดูตัวข้อที่ 12 กันก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่า บรรทัดมันจะเด้งเยอะ เดี๋ยวนะลูก go over ตัวนี้ก็แปลว่าทบทวนนะแปลว่าทบทวน อ่านทบทวนให้ครบ inbound ก็แปลว่าอะไรแปลว่าภายในประเทศนะลูกนะแปลว่าภายในประเทศ <coughs> inherit ตรงนี้ก็แปลว่า succeed ลูก succeed รับมรดกตกทอดมา income ง่ายจะตาย รายได้เนอะ insight ตรงนี้ก็คืออะไร ก็คือ perception ก็คือข้อมูล เชิงลึก หรือ perception overpriced ตรงนี้แปลว่าอะไรจ๊ะ แป๊บหนึ่งลูก overpriced ตรงนี้ก็คือ cost แพง หรืออะไร costly นะ costly costly โอเคไหม precious ตรงนี้ก็แปลว่าอะไรลูก valuable นะ valuable ก็คือ <coughs> มีค่า มีค่า prevalent ตรงนี้ก็แปลว่าแพร่หลาย เหมือนคำว่า common นะลูกนะ แปลว่าแพร่หลาย แพร่หลาย race คำนี้แต่ race คำนี้มีความหมายเยอะแยะเลย มีความหมายว่า เชื้อชาติก็ได้ การแข่งขันก็ได้ ใช่ไหมแปลว่าการแข่งขันก็ได้ แปลว่าเชื้อชาติก็ได้ แปลว่าอะไรได้อีกเยอะแยะเลยลูก แปลว่าอะไร แข่งขัน การแข่งขันนี่คือการแข่งที่ การแข่งเรื่องในเรื่องของความเร็วนะ เชื้อชาติชาติพันธุ์ก็ได้ resign resign ก็แปลว่าลาออก เหมือนคำว่าอะไร quit นั่นเองอะเนาะ แปลว่าออกกลางคัน ต่อไปลูก count ข้อ 5 count ตรงนี้ก็แปลว่าคดีใช่ป่ะ หรือแปลว่าการนับ คดี ใช่ไหมเยอะแยะไปหมดเลยนะครูให้บรรทัดมันเล็กๆ ต่อไป disaster ก็คือ catastrophe เมื่อกี้ หายนะ ใช่ไหม catastrophe เนอะต่อไป mark แปลว่าอะไรอ่ะ mark แปลว่า <coughs> คะแนน ร่องรอยก็ได้ ใช่ไหมนะลูกนะ ต่อไป resistant ตรงนี้ก็แปลว่าดื้อดึง ยืนกรานก็ได้นะลูกนะ ต่อไป disclose ก็แปลว่าอะไรอ่ะ เปิดเผยนะ reveal นั่นเอง misstep ก็แปลว่า failure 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 พูดได้ failure แปลว่าความล้มเหลวอะลูก ความล้มเหลวจะ stand for แปลว่าอะไรอะลูก แปลว่าหมายถึงพูดได้แปลว่าหมายถึง ครูให้ลูกไปท่องกันมาไม่รู้ท่องกันหรือเปล่า อาจจะโดนด่าส่งท้าย <laughs> ก่อนจบม.6 นะจ๊ะ ถ้าใครไม่มาท่อง ไม่ใช่ไม่ใช่ ใครไม่ยอมท่องมาสอบเนี่ย อาจจะถ้าตกนี่โดนด่าส่งท้ายนะจ๊ะ fund ตรงนี้ก็แปลว่า กองทุนนะรู้ไหมกองทุน opposition ตรงนี้แปลว่าอะไรลูกบอกครูได้ไหม protest protest หรือภาษาไทยก็คือการต่อต้านนะลูกนะ ใช่ การต่อต้าน state เยอะแยะ แปลว่ารัฐก็ได้เนาะแปลว่า สภาพก็ได้ อาการก็ได้นะ gesture นี่แปลว่าอะไรลูก สัญญาณ out of mind แปลว่าบ้า แปลว่าบ้า แปลว่า insane <coughs> ครูยังไม่หายไอ subscription <coughs> ตรงนี้ก็แปลว่าอะไร การ subscribe การ subscribe คือการสมัครเป็นสมาชิก ใช่ไหมสมาช็อก <laughs> การสมัครเป็นสมาชิก go off แปลว่าไฟดับ outbound ตรงข้ามกับ inbound inbound ภายใน เพราะนั้น outbound ก็คือภายนอกนะจ๊ะ succeed เมื่อกี้แปลว่าประสบความสำเร็จ หรือไม่ก็แปลว่ารับมรดกใช่ป่ะ สืบทอดก็ได้เนาะ go on ก็แปลว่า continue continue คงไม่ต้องบอกนะเนาะ outspoken ตรงนี้ก็แปลว่าอะไรอ่ะ เป็นพวก extrovert อ่ะ ก็คือแบบเป็นคนที่แบบขวานผ่าซากอ่ะ ต่อไปลูก ต่อไป valuable เมื่อกี้ก็คือมีคุณค่า ภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งฝาแฝดคือคำว่า precious ใช่ป่ะ precious O U S นะ เนี่ยศัพท์เราก็มีแค่นี้ นะ โอเคไหม ต่อไป เด็กบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะ grammar เป็นยังไง grammar ออกตรงไหนนะลูกนะลูกไปดูด้วยนะเฉลยนะลูกไปดูให้ดีลูก บอกให้ดูในคลิปบางคนก็ไม่ยอมดูแล้วก็มาบอกว่าครูไม่ได้เฉลยไม่เอาดูให้ดีนะคลิปเนี่ยครูตั้งใจทำให้เป็นอย่างดีเพราะว่าบางครั้งนักเรียนถ้าดูไม่เข้าใจนักเรียนดูให้เข้าใจได้อีกเยอะแยะเลยนะลูกนะ นะ แต่ส่วนของไวยากรณ์เนี่ยครูอยากให้จำแค่ว่ามันออกในส่วนของ noun clause นิดหน่อยแล้วก็เหมือนกับอังกฤษหลักนะลูกนะแล้วก็อีก บางส่วนเนี่ยที่เยอะมากๆเลยก็จะเป็นเรื่องของ inversion ก็ไปดูแค่ว่าถ้าหากว่ามันมีคำที่แสดงความเป็นปฏิเสธขึ้นต้นประโยคก็ให้ลูก ตามคำปฏิเสธนั้นด้วย verb ช่วยทันทีแต่ถ้าหากว่าเป็น if clause ก็อย่าลืมใส่ should ในกรณีที่เป็น type ที่1นะในข้อสอบเนี่ยดูให้ดีนะไม่มีอะไรที่เป็นห่วงเท่าไหร่เพราะว่าส่วนมากเราก็ไว้ใจเด็กๆทุกคนนะในเรื่องของความรับผิดชอบโอเคนะลูกนะ แค่นั้นแหละ นะไม่มีอะไร นะดูให้ดีไปดูคลิปเก่าๆก่อนๆดูให้ดีเพราะว่าอันนี้ก็เป็นคลิปส่งท้ายแล้วนะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายวันส่งท้ายวันปัจฉิมนิเทศของพวกเรานะลูกๆม.6 ทุกคนบางคนเนี่ยไม่ได้เรียนกับครูครูก็ ดีใจนะที่บางคนที่ไม่ได้เรียนกับครูก็ยังแบบ เข้ามาทักทายครูแสดงความน่ารักออกมาด้วย การแสดงออกว่าทุกครั้งเจอครูก็จะยกมือสวัสดีนะมีการทักทายครูครูก็ รู้สึกชื่นชมทุกคน อันนี้พูดออกมาจากใจจริงนะลูกนะส่วน บางคนเนี่ยที่ถูกครูว่ากล่าวตักเตือนไปบางครั้งเนี่ยครูจะเป็นคนที่พูดตรงแล้วก็ไม่พูดตรงธรรมดาคือจะเป็นคนที่พูดตรงและพูดแรง บางครั้งคนที่ไม่เข้าใจครูคนที่ไม่เคยเรียนกับครูมาก่อนเนี่ยก็จะไม่รู้ก็จะคิดว่าครูเนี่ยร้ายดุแต่ถ้าเด็กๆบางคนเรียนกับครูมาตั้งแต่เล็กๆนะตั้งแต่ม.4 ม.5 อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าสิ่งที่ครูทำไปสิ่งที่ครูพูดไปเนี่ย มันไม่ใช่เพราะครูพูดเพื่อตัวเองนะครูทำเพื่อตัวเองหรือเปล่าก็ไม่ใช่ นะล้วนแล้วแต่เพื่อต้องการที่จะปรับเปลี่ยนลักษณะบางอย่างบางประการที่เด็กๆหลายคนเนี่ย ไม่พึงประสงค์ ลักษณะไม่พึงประสงค์ของเด็กๆหลายคน เพราะนั้นเนี่ย ครูก็ไม่มีอะไรจะฝากไปมากมาย นะคือ อยากจะบอกแค่ว่าเราโตแล้วนะเราก็ทำอะไรอย่างคนโตทำ นะอย่าทำอะไรที่ มัน ตรงข้ามกับอายุเรา นะคำเตือนคำสอนทุกอย่างที่ครูมีให้พวกเราเนี่ย นำไปปฏิบัติเพราะไม่มีวันไหนเลยที่ ครูเนี่ยจะ หวังดีประสงค์ร้ายกับพวกเธอ นะครูเนี่ยหวังดีกับประสงค์ดีกับพวกเธอทุกอย่าง นะครูกล้าพูดได้เต็มปาก นะลูกนะเพราะนั้นเนี่ยขอให้ ทุกคน นะที่มีโอกาสได้เรียนกับครูในห้องเรียนแล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาดูในคลิปนี้นะลูกนะเอาไปเอาคำสอนของครูไปปรับใช้ไปเลือกใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเองให้ดีเลือกใช้ชีวิตได้นะลูกนะเราเลือกใช้ชีวิตได้ นะ เราเลือกที่จะเป็นคนดีได้เราเลือกที่จะตั้งใจเรียนได้เพราะนั้นเนี่ยอย่าทำอะไรที่ไม่ดีเวลาทำอะไรไม่ดีเคยพูดหลายครั้งว่าให้นึกถึงครูจะได้ไม่กล้าทำ นะลูกนะ แล้วก็ครูก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จ นะในการสอบ ปลายภาคแล้วก็ประสบความสำเร็จในการสอบ แกด แพทอะไรก็แล้วแต่แล้วก็สามารถที่จะเข้ามหาวิทยาลัยในคณะที่ตัวเองชื่นชอบได้ นะ วันนี้วันเกิดครู นะวันที่27 กุมภาพันธ์ คงจะไม่มีอะไรที่ จะเป็นของขวัญที่สุดยอดสำหรับครูไปมากกว่า การได้เห็นลูกศิษย์นะผู้เป็นที่รักของครูเนี่ยประสบความสำเร็จ นะ ครูไม่ขออะไรมากมายในวันเกิด ขอแค่อย่างแรกคือขอให้คุณพ่อคุณแม่คุณมีสุขภาพแข็งแรงก็สมบูรณ์ แล้วก็ขออันที่สอง ก็คือขอให้ลูกๆของครูทุกคนประสบความสำเร็จ นะในชีวิต ทั้งชีวิตการเรียนชีวิตการทำงาน นะ ขอให้ มีความสุข ในการเรียนและชีวิตลูกก็จะดีขึ้น เอง ดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะ สำหรับ ในวันพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกัน นะในตอนเช้าแต่ว่าก็สัญญาว่าจะอยู่ ถึงตอนปัจฉิมนิเทศพวกเราแล้วกัน นะสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรแล้วก็ ขอลาลูกๆทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีจ้ะ